อ้าวสวัสดีครับ
ต่อตายไม่ใช่ต่อ
มาดูการเปลี่ยนมีดเครื่องวีครับ เปลี่ยนมีดเครื่องวีเขาเปลี่ยนกันยังไงมาดูครับ
สั่งแจ็คสเปโร่
ขั้นแรกนะครับผมก็ต้อง
ครั้งแรกก็ต้องไขน็อต
ใช้หกเหลี่ยมเบอร์อะไรมาครับ
เอาช่างเขาจะบอก
ใช้หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเบอร์
ถอดตัวนี้ออกทีละตัวนะครับผมมันจะมีสามตัวน็อตสามตัวต้องถอดออกหมดนะครับ นี่เรากำลังถอดตัวที่สี่อยู่
ได้สีมากครับ
แล้วก็เอามาเช็ค ดูว่าปลายมีดเราเนี่ยมันแตกหรือเปล่า
ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆเดี๋ยวให้ช่างก็ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวเข้าใกล้มากเบอร์
เป็นสิ่งที่แตกนะครับเนี่ยปลายบิดแล้ว แต่เราก็ต้องเปลี่ยน เป็นหกเหลี่ยมเบอร์เล็กนะฮะ เอามา
ทำไมต้องเปลี่ยนครับทำไมต้องเปลี่ยน เพื่อครับเปลี่ยนเพื่อ
มีดมันแตก
อย่าหัวเราะสิครับ
เดี๋ยวมันทำให้งานเราเสียได้ครับผม
อ๋อ
อ๋อถ้าเราไม่เปลี่ยนงานจนร่องวีเราจะไม่สวยมันจะมีรอยแตกถึงต้องเช็คดูมีดว่าแตกไหม
ทำให้งานเรา แล้ว มีดเราเนี่ยมันจะมี8ด้านนะฮะมันจะไม่ใช่ได้8ด้าน
ครับ
ก็พลิกได้
ถ้าหกด้านไม่ใช่
อันนี้ตัวละ300นะผม
ครับ
ถ้าหกด้านไม่ใช่ครับ
ขันเข้าไปกลับด้านแล้วขันเข้าไปเหมือนเดิม
แจ็คไปเลย แจ็คแจ็คไปเลย
ไปแน่นๆนะครับผม
เดี๋ยวดูตอนเวลาเอาเข้าอีกทีหนึ่งครับ